เตรียมกระเป๋าท่องเที่ยวให้พร้อม เพราะปีนี้รัฐบาลไทยมีโปรโมชั่นพิเศษ เที่ยวดีมีคืน 2568 ที่จะทำให้การเดินทางในประเทศของคุณไม่เพียงแค่สนุก แต่ยังได้ประโยชน์ด้านภาษีสูงสุดถึง 30,000 บาท นี่คือโอกาสทองที่อาจพลาดไม่ได้สำหรับใครหลายคนที่กำลังคิดจะออกจากบ้านช่วงปลายปี แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับการเที่ยวเล่นเท่านั้น มันยังเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อาจทำให้บางคนเกิดคำถามว่า มันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า อ่านต่อเพื่อค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมาตรการนี้ และอาจทำให้คุณรู้สึกอยาก ออกเดินทางทันที นี่คือข่าวดีจากกระทรวงการคลังและคณะรัฐมนตรีที่เพิ่งอนุมัติโครงการ เที่ยวดีมีคืน 2568 เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2565 เวลา 11:13 น.นานี้ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศช่วงปลายปี 2568 และต่อเนื่องไปจนต้นปี 2569 โครงการนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คนไทยอย่างเราๆหันกลับมาค้นพบความงามของเมืองไทยอีกครั้ง โดยเฉพาะการเดินทางไปยังเมืองหลักและเมืองรองต่างๆ ซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจท้องถิ่นให้กลับมาคึกคักเหมือนเดิมสรุปง่ายๆ คือถ้าคุณมีรายได้และใช้จ่ายในการท่องเที่ยวภายในประเทศคุณสามารถนำค่าใช้จ่ายเหล่า นี้มาหักลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 30,000 บาท ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม ไปจนถึง 15 ธันวาคม 2568 นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับใครที่กำลังวางแผนเที่ยวภูเขาทะเลหรือแม้แต่ตลาดท้องถิ่นในจังหวัดต่างๆ ลองนึกภาพดูสิคุณเดินทางไปพักที่รีสอร์ทในภูเก็ต ซึ่งอาจถือเป็นเมืองหลัก และใช้เงินไปกับห้องพักและอาหารรวมแล้ว 15,000 บาท คุณจะได้ลดหย่อนภาษีในอัตรา1เท่าของค่าใช้จ่ายจริงคือ 15,000 บาท แต่ถ้าคุณเลือกไปเที่ยวที่จังหวัดรองอย่างเช่นแม่ฮ่องสอน หรือเลยที่นั่นค่าใช้จ่าย 10,000 บาทเดียวกันอาจทำให้คุณได้ลดหย่อนถึง 15,000 บาท เพราะอัตราเป็น 1.5 เท่า นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม แต่จริง ๆ แล้วมันช่วยส่งเสริมการกระจายรายได้ไปยังพื้นที่ห่างไกลไม่ใช่แค่เมืองใหญ่ๆเท่านั้น และนี่คือส่วนที่ทำให้โครงการ นี้ไม่ธรรมดา มันไม่เพียงแค่ save เงินในกระเป๋า แต่ยังช่วยให้เศรษฐกิจท้องถิ่นฟื้นตัวอย่างแท้จริง ทีนี้มาดูรายละเอียดสำคัญกันดีกว่าโครงการนี้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายสำหรับที่พักและบริการร้านอาหารในประเทศ โดยสามารถหักลดหย่อนได้ไม่เกิน 20,000 บาทจากค่าใช้จ่ายจริงทั้งหมด แต่มีเงื่อนไขเล็กน้อยเพื่อความยุติธรรมสำหรับ 10,000 บาทแรกคุณใช้ใบกำกับภาษีแบบกระดาษหรือ e-tax invoice ก็ได้ แต่สำหรับอีก 10,000 บาทถัดไปจะต้องใช้ e-tax invoice เท่านั้น เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและลดความยุ่งยากในการตรวจสอบนี่อาจเป็นจุดที่เกิดข้อถกเถียง เพราะบางคนอาจมองว่าเงื่อนไขนี้ยุ่งยากสำหรับผู้สูงอายุหรือคนที่ไม่คุ้นชินกับระบบดิจิทัล แต่ในทางกลับกันมันก็ช่วยป้องกันการทุจริตและทำให้ระบบภาษีโปร่งใสขึ้น อีกทั้งยังครอบคลุมถึง 55 จังหวัดท่องเที่ยวรองและบางอำเภอในอีก 15 จังหวัดเพื่อให้ทุกพื้นที่ได้ประโยชน์อย่างเท่าเทียม และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้โครงการนี้ไม่ได้มุ่งแค่การท่องเที่ยวเท่านั้น มันยังเป็นส่วนหนึ่งของแผนใหญ่ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากวิกฤตต่างๆ เช่นการระบาดของโรค หรือภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว แต่เดี๋ยวก่อนนี่แหละคือส่วนที่อาจทำให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่าเงินภาษีที่รัฐสูญเสียไปจะคุ้มกับการกระตุ้นเศรษฐกิจจริง ๆ หรือเปล่า มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าโครงการแบบนี้มักประโยชน์กับคนที่มีฐานะพอสมควรมากกว่าคนทั่วไป เพราะคนรายได้น้อยอาจไม่มีเงินเที่ยวตั้งแต่แรก แต่ในอีกมุมมองหนึ่งมันก็เป็นแรงจูง ใจให้คนทำงานหนักขึ้นเพื่อใช้สิทธินี้และช่วยกระจายโอกาสไปยังธุรกิจท้องถิ่นที่กำลังดิ้นรนจากตัวอย่างในอดีต เช่นโครงการคล้ายๆกันในปีก่อนๆที่ทำให้การจองโรงแรมและร้านอาหารเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนี่จึงเป็นการลงทุนในสุขภาพของเศรษฐกิจที่อาจยั่งยืนกว่าที่คิด สรุปแล้ว เที่ยวดีมีคืน 2568 เป็นมากกว่าการลดภาษี มันคือคำเชิญชวนให้เราได้สัมผัสเอกลักษณ์ของเมืองไทยอีกครั้ง ในขณะเดียวกันก็สนับสนุนชุมชนท้องถิ่นให้แข็งแกร่งขึ้น แต่คุณคิดอย่างไร มันเป็นโอกาสที่ดีหรืออาจเป็นภาระเพิ่มเติมสำหรับรัฐบาล คุณเห็นด้วยกับเงื่อนไข e-tax invoice หรือคิดว่าเป็นอุปสรรคที่ไม่จำเป็น มาแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างกันเถอะ เพื่อให้เราได้แลกเปลี่ยนไอเดีย และอาจค้นหาวิธีที่ดีกว่าในการพัฒนาประเทศไปด้วยกัน